โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทยาสิทธิสั่งกับผมปาโต้นั่นเอง ก็วันนี้ผมจะมาสร้างภูเขาไฟในเกม arbs กันนั่นเองครับ โอเค เริ่มจากส่วนนี้ก่อนเลยครับ ส่วนภูเขาไฟใน arbs นี่นี่นี่ภูเขาไฟ ภูเขาไฟ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันต้องตรงนี้ตรงนี้ เออ สร้างภูเขาไฟใน arbs เฮ้ย arbs มีภูเขาไฟครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรก โอเค นี่ฐานภูเขานะ ส่วน นี่ โอ้โห ภูเขาไฟสูงผิดปกตินะ โอเค เอาต่ำลงมานิดนึงเลย โอเค วันนี้ สร้างภูเขาไฟ นี่ โอเค เฮ้ย นี่ครับภูเขาไฟที่ผมสร้าง ไม่ค่อยเหมือนนะครับภูเขาไฟ ไม่เหมือนภูเขาไฟนะ แต่ก็ลักษณะการปะทุครับมา เอาสีแดงมาเลยครับ พลาสมาสีแดงบ่งบอกได้ถึงลักษณะของการปะทุของภูเขาไฟมันจะเป็นสีแดง อืม ลาวาแดง ลาวาแดง โอ้โห แล้วก็ rocket launcher โอ้ยฟ้านี่ก็ผ่าร้องจัง โอเค rocket launcher เออ นี่ rocket launcher ที่ภูเขาไฟ <laughs> มันไม่เหมือนภูเขาไฟกว่าเดิมเลยทุกคน โอเค ไอตรงนี้เหมือนลาวานะ ส่วน โอเค นี่ rocket launcher มา นี่คือ rocket launcher ครับ โอเค ทดลองภูเขาไฟที่มี rocket launcher กับเฟเทอริซิโนซอรัส อู้เรียบร้อยภูเขาไฟ ภูเขาไฟปะทุใส่เทอริซิโนเอา โอเค ต่อมาผมจะมาสร้างบ้านนะครับ อันดับแรก เออผมต้องหันหัวให้ตรงก่อนนะ เออ แบบนี้แหละ อืมโอเค ฟ้ามันก็ร้องไม่ไม่หยุดเลยทุกคน โอเค โอเค แบบนี้ นี่ นี่ตะปังบัง ผมจะสร้างแบบว่าตรงนี้กันชั้นบ้านนะครับ ชั้นบ้านจะมีถึงสามนะครับ หมายถึงชั้นที่แบบว่าไม่ใช่ชั้นที่เป็นบ้านอะไรพวกนี้คือแบบว่าความสูงของบ้านนะครับ เออ ก็คือความสูงของบ้านนะ ไม่ได้มีสามชั้น หรืออะไรครับ มีแค่ชั้นเดียว โอเค นี่นี่นี่สร้างไปสร้างไป โอเค นี่คือบ้านที่ผมสร้างครับบูดูนี่ ความจริงผมสร้างสูงกว่านี้นะ แต่ขี้เกียจสร้างสูงครับ โอเค แบบนี้เลยครับ ดูซิว่าบ้านนี้จะเป็นยังไง นี่ อืม มีผู้คนอาศัยอยู่ในบ้าน นะครับ ก็คือ แก๊งมนุษย์พ่อลุงมือปืนคอมมานโด เออหญิงสาวติดระเบิดหญิงสาวหน้าไม้เอ่อไอ ตัวถือปืน มัสซิบบอลเอาละนี่แบบนี้ แก๊งคนจะอยู่ในนี้ครับ แล้วก็แก๊งมนุษย์โบราณก็จะอาศัยอยู่ในนี้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวดูกันว่าบ้านของพวกมันเนี่ยสามารถปกป้องอะไรจากปีศาจได้หรือเปล่า เริ่มจากสเกิร์ตแล้วกันนะครับ ปีศาจสเกิร์ตปล่อยพลังโอ้โหเดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ เอ้า พ่อลงมือปืนยิงพวกฉันเอง <laughs> สเกิร์ตจะเข้าบ้านแล้ว เออไม่ฉันเข้าบ้านเลยไม่อยากเข้าบ้านพวกเราอีกสเกิร์ตเออให้กูเข้าบ้านไม่ได้เหรอ ให้ฉันเข้าบ้านไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่นะมันจะเข้าบ้านมาแล้วเฮ้ยยิงมันให้ตายเออก็มาขอเข้าบ้าน โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องวิทยาสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม